ใครคะ
นี่ไงพี่อยู่นี่ไง อ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขอบัตรประชาชนหน่อยครับ อันนี้คือ
แล้วว่าหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่า ไม่มีความดัน อ่านั่นน่ะ ไม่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 เดี๋ยวก่อนใจเย็น ขอให้แข็ง วันนี้นะคะทางท่าเรือแหลมฉบังจัดโครงการท่าเรือแหลมฉบังห่วงใยใส่ใจสุขภาพชุมชนนะคะเราจัดมาต่อเนื่อง น่าจะเกินห้าปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เรามาที่โรงพยาบาลแหลมฉบังซึ่งอยู่ในพื้นที่ของท่าเรือ เชิญทั้งสามสิบเก้าชุมชนที่อยู่ในพื้นที่สามเขตเทศบาลมาร่วมตรวจสุขภาพประจำปีนะคะในปีนี้ก็จะตรวจทั้งหมดยี่สิบรายการทางโรงพยาบาลแหลมฉบังก็อำนวยความสะดวกให้กับทางชุมชนแล้วก็ให้กับทางท่าเรือแหลมฉบังในการตรวจสุขภาพปีนี้ทุกคนก็มาติดตาม สุขภาพตัวเองนะคะหรือบางท่านที่ยังไม่เคยตรวจก็จะได้รู้ว่าวันนี้จะพกอะไรกลับบ้านไปหรือเปล่านะคะก็ ทางท่าเรือแหลมฉบังก็หวังว่าเราก็จะดูแลกันห่วงใยกัน กับชุมชนทั้งสามสิบเก้าชุมชนแบบนี้ตลอดไปค่ะ
นอกนอกเหนือจากเอ่อโครงการนี้เราเทศบาลเอ่อทางท่าเรือมีดูแลสุขภาพของประชาชนรอบท่าเรือยังไงบ้างคะ
คือนอกจากการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยเราก็จะมีการดูแลในเรื่องของการที่ แวะเวียนสอบถามห่วงใยกันไปนะคะแต่ในโครงการอื่นๆที่นอกเหนือจากสุขภาพเราก็จะมีโครงการในเรื่องของความปลอดภัยที่เรายัง ให้กับชุมชนเนี่ยได้ดูแลไม่ว่าจะไปที่ส่วนของชุมชนหรือทางโรงเรียนที่เราไปซ้อมแผนฉุกเฉินในความห่วงใยที่เกี่ยวกับการประกอบการของท่าเรือนะคะว่าถ้าเกิดมีเหตุขึ้นมาเนี่ย ในส่วนของโรงเรียนและชุมชนที่อยู่ในรอบท่าเรือเนี่ยจะดำเนินการอย่างไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราไปจัดทำให้ในเรื่องของโครงการความปลอดภัยค่ะ
ครับก็ผมนายณัฐกรจันทรัพย์ก็เป็นประธานชุมชนบ้านนาเก่านะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของนครแหลมฉบังนะครับ ก็ต้องบอกว่ากิจกรรมในเรื่องของการดูแลสุขภาพของท่าเรือที่จัดให้กับชุมชนนะก็ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่ ที่ดีนะครับกับกับ ผู้นำชุมชนหรือว่าคนในชุมชนโดยรอบนะครับ ก็ในแต่ละปีนะครับก็ เราก็ได้มีโอกาสนะครับในการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยด้วยการนำร่องนะครับในในในส่วนของการนำผู้นำชุมชนนะฮะหรือว่าคนในชุมชนโดยรอบเนี่ย มาตรวจสุขภาพนะครับบางท่านเองก็ ที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยบางท่านเองก็ พอเข้าสู่โครงการมาตรวจสุขภาพก็บางท่านก็พบนะครับว่าบางบางเรื่องนะครับในสุขภาพของตัวเองก็ เขาเรียกอะไรกำลังกำลัง ไม่ดีนะครับ ซึ่งก็ก็ทางก็ทำให้ชุมชนเองเนี่ยก็ได้ได้ดูแลตัวเองทบทวนตัวเองนะครับ แล้วก็ไป ไปเขาเรียกไปไปต่อยอดนะครับ จากการที่เราตรวจพบนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้พวกเราเนี่ยดูแลสุขภาพ แล้วก็ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็คิดว่า ในโครงการในเรื่องของการ ตรวจสุขภาพของท่าเรือเนี่ยน่าจะอยู่นะครับในทุกๆปีนะครับ เพื่อให้พวกเราชุมชนโดยรอบของท่าเรือเนี่ยได้ได้มีโอกาสได้ดูแลสุขภาพของพวกเราอย่างต่อเนื่องครับ